รถ Camper Van นะครับ เดี๋ยวจะบิ้วกัน ไปดูตอนเสร็จกันนะครับ แอร์ทำมาแล้ว มีแอร์แล้ว เจาะหลังคาเรียบร้อยแล้วหลังคาเจาะประมาณนี้ เดี๋ยวมาเก็บงานกัน กับแอร์ ตั้งผนังนะครับ เดี๋ยวมาบิ้วข้างในกัน หน้าตาจะประมาณนี้นะครับอันนี้ห้องน้ำเดี๋ยวดูภายในห้องน้ำกัน นี่ห้องน้ำนะครับ สำหรับสาย Camper Van นะครับ ร้านเราก็มี มาคุยราคากันก็ได้ ต้องการแบบไหนว่าไปครับ รถก็มีครับจับรถได้จับรถมาทำให้ได้นะครับมีทุกอย่างครบวงจรในร้านนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับ รื้อหมดแล้ว อันนี้แอร์เดิมแอร์ไมโครบัส รื้อมาเตรียม modify ครับ ใครสนใจ Camper Van ติดแอร์ปูพื้นห้องน้ำ built-in ภายใน ร้านเราก็มีพร้อมนะครับนั่นแอร์ข้างบนเห็นป่ะ เป็นแอร์แขวนบน สาย camper ต้องมี เดี๋ยวเรามาลุยกัน กับรถตู้ commuter Camper Van นะนี่ครับเดี๋ยวใส่กันร้อน อันนี้ใส่กันร้อนแบบ โฟมยาง หนานะครับหนานะไม่บางนะครับ ตัวนี้หนาประมาณครึ่งนิ้ว กันร้อนอย่างดี ปกติใส่ในห้องเครื่องนะครับ ร้อนห้องเครื่องยังกันได้แล้วรับภาษาอะไรกับ แดดหลังคา เดี๋ยวมาดูกัน ใครสนใจก็กดติดตามกันเข้าไว้นะครับเดี๋ยวเราจะทยอย ถ่ายให้ดูว่าทำถึงตรงนี้แล้วนะ ถ้ามีเวลานะ <laughs> เรื่องสายไฟ ตัวรถระบบไฟลงมานี่แล้ว จะมีมาตรวงมาตรวัดตรงนี้ built-in ตรงนี้สายไฟแอร์ สายไฟของตู้ห้องน้ำอยู่นี่ลากมา อันนั้นก็เป็นชุดไฟของ แอร์หลังนะ เดี๋ยว จะมีระบบไฟกับอินเวอร์เตอร์ ตามให้ดูใครสนใจก็ติดตามกันเข้าไว้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้เดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดู นี่ผมเอง ไม้เจาะ ไม้หนา เพื่อจะทำให้มันเรียบนะครับ เดี๋ยวระบบไฟจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึง กับรถบ้าน Camper Van กับ Toyota Commuter หลังคาสูง ตัวนี้ อย่างอื่นก็มีครับแต่งภายในในรถตู้ เยอะอยู่เยอะอยู่ ตัวใหม่ตัวเก่ารับหมด พร้อมกับขายรถป้ายแดง มือหนึ่งมือสองมีหมดครับผม มาที่เดียวจบเลย แล้วเจอกันในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย แล้วเจอกันครับ กับ Autobigcar